สวัสดีครับวันนี้มาทอดปลา นี่กระทะพร้อมแล้ว ปึ๊บ กระทะพร้อม ปลาพร้อม คนพร้อม พอดีได้ปลามานั่งเลย พอดีได้ปลากำลัง แดดเดียวนะครับปลานิล ก็มาทำ ไซส์กำลัง ทานนะ ไฟ กลาง อันนี้ก็ที่ทอดเสร็จแล้วนะครับนี่ โอ้ น่ากินมากๆเลยนะฮะ นี้ ยังไม่ได้ออกจำหน่ายนะครับทำไว้กินเอง เพราะว่าเป็นคนชอบกิน พวกปลาแดดเดียวอะไรอยู่แล้ว ก็จะมีไซส์นี้ หลายไซส์แต่วันนี้จะลองทดลอง ทำกินไปก่อนว่ารสชาติมันยังไม่นิ่งนะฮะก็ต้องลองหลายๆสูตรไป อันนี้ก็มาทอด พอดีช่วงนี้ แดดร่มลมตกอากาศกำลังดีช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยไม่เห็นหน้าเราอีก ช่วงนี้อากาศดี นะครับ นี่ ทอดตรงนี้ ไม่เห็น